วันนี้นะครับจะมาสอนแบบพูดตามได้เลยนะครับผม สามสิบ ประโยคชีวิตประจำวันนะครับ ใช้บ่อยนะฮะตั้งแต่เช้าถึงเย็นครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับตอนแรก Wakey wakey, it's time to get up แปลว่า ตื่นได้แล้วนะครับ ตื่นได้แล้ว Wakey wakey, it's time to get up ถึงเวลาตื่นนอนแล้วนะครับ Can I sleep in for a bit? แปลว่าอะไร ขอนอนต่ออีกหน่อยได้ไหม อยากตื่นสายอ่ะ ขอนอนต่อหน่อย Can I sleep in for a bit? ต่อครับ I'm getting dressed แต่งตัวอยู่ I'm getting dressed. You'd better be quick. You'd better be quick. เร็วๆหน่อย What do you want for breakfast? อยากกินอะไรตอนเช้า What do you want for breakfast? I'll make us something to eat. เดี๋ยวทำอะไรให้กิน I'll make us something to eat นะครับ Thai rice soup with omelet, please. ข้าวต้มไข่เจียว Thai rice soup with omelet, please. ข้าวต้มไข่เจียวนะครับ We should leave early. เราควรจะออกเร็วๆนะ We should leave early. ฉันอยากหลีกเลี่ยงรถติด เอ้ย อันนี้น่าสนใจ I wanna beat the traffic. ฉันอยากจะหลีกเลี่ยงรถติด I wanna beat the traffic นะครับ โอเค Can you drop me off at work? ไปส่งที่ทำงานได้ไหม ไม่ได้แปลว่าไปโยนฉันทิ้ง ไม่ใช่นะ Can you drop me off at work? นะครับ ไปส่งที่ทำงานได้ไหม What time do you need to be there today? วันนี้ต้องไปถึงกี่โมง What time do you need to be there today? Nine o'clock. We have a meeting today. นะครับเก้าโมงนะครับ วันนี้มีประชุม เก้าโมงนะฮะ Nine o'clock. We have a meeting today. ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะ อันนี้ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับ Whereabouts are you? เป็นสำนวนเนาะ Whereabouts are you เป็นภาษาพูดนะครับ Where whereabouts are you? ใกล้จะถึงแล้ว I'm arriving soon. I'm still stuck in traffic. ตอนนี้ยังรถติดอยู่เลย ถึงที่ทำงานปุ๊บทักทุกคนอย่างนี้ได้เลยครับ How's it going, everyone? How's it going, everyone? ทุกคนเป็นไงบ้างครับ How's it going, everyone? โอเคครับ วันนี้พวกเราทำอะไรกันนะครับ วันนี้พวกเรามีอะไรทำครับ What are we up to today? พูดในที่ประชุมได้เลย What are we up to today? วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ต้องทำอะไรกันบ้างนะฮะ We're finishing the project from last week. เรากำลังจะปิดโปรเจกต์จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ We're finishing the project from last week นะฮะ โอเค สมมุติประชุมเสร็จปุ๊บจะไปกินข้าวกัน โอเค Do you wanna get something to eat? หรือจะชวนไปดื่มตอนพักตอนเช้าใช่ไหม Do you wanna get something to drink ก็ได้นะครับ ต่อไปครับ ดื่มกาแฟกันดีกว่า Let's get some coffee. Let's get some coffee นะครับ Let's get some coffee. โอเค Where do you wanna have lunch? อยากกินข้าวเที่ยงที่ไหน Where do you wanna have lunch?
เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง Lunch is on me เดี๋ยวข้าวเที่ยงผมเลี้ยงเอง Lunch is on me นะครับ โอเค นี่ก็คือหน้าตาของแอปพลิเคชันที่ผมใช้สอนนะครับผมนะในคอร์สออนไลน์ของเราเนี่ยก็จะมีพวก flashcard ประโยคพวกเนี้ยนะครับ เรียงมาให้ปกติจะเป็นแบบเติมคำนะแต่วันนี้สอนใน TikTok ก็เอาแบบเฮ้ยประโยคเต็มๆไปเลยนะครับ มีฟังก์ชันเกมให้ด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ I gotta go. I need to run some errands. I gotta go. I need to run some errands นะครับ โอเค ดูนะ Can you cover me this afternoon? เฮ้ย บ่ายนี้แบบ cover ให้หน่อยนะครับ ฝากงานหน่อย Can you cover me this afternoon? เห็นประโยคนี้ลองแต่งใหม่สิจำได้ไหมเมื่อกี้สอนไป ฝากหน่อยได้ไหมบ่ายนี้ Can you อะไร Can you cover me? Cover me นึกออกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ปิดฉันนะ แต่ว่าแปลว่าเฮ้ยฝากงานหน่อยนะ ฝากดูให้หน่อย Can you cover me this afternoon? Can you cover me this afternoon? โอเคห้าประโยคครับ I'll be right back. เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมานะ I'll be right back. Do you have any plans for the evening? คุณจะทำอะไรตอนเย็นมีแผนหรือยังนะครับ เย็นนี้ทำอะไรเปล่า Do you have any plans for the evening? นะครับ เย็นนี้ทำอะไรปะนะฮะ โอเค ลองเด้อันนี้แต่งประโยคเด้หนึ่งสองสาม Do you have any plans for the evening? เห็นไหมง่ายจะตายนะครับ Not much. Do you want to kill some time? Not much. Do you want to kill some time? ไม่ใช่ kill someone นะ kill some time นะครับ <laughs> โอเคฆ่าเวลากันหน่อยไหม หาอะไรทำกันนะครับ โอเคครับ อ่าลองดิ kill อะไร หาหาอะไรทำ kill อะไรครับ Kill some time ฆ่าเวลานะครับ โอเค คราวนี้ Let's go for a walk in the park. ไปเดินเล่นที่สวนกันดีกว่านะครับ Let's go for a walk in the park นะครับ ต้องการให้ไปส่งที่บ้านไหม อันนี้ Do you need a ride home? ไม่ได้ขี่กลับบ้านนะ แต่ไปส่งที่บ้าน Do you need a ride home? นะครับ โอเคครับผมเอาล่ะสำหรับฟังก์ชันเกมนะ เวลาเรากดเข้าไปที่ลิงก์บนวิดีโอในคอร์สออนไลน์ของเราเนี่ย เราก็สามารถกดเข้าไปนะครับ เป็นโหมดเกมก็ได้นะครับ โหมดเกมนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะเล่นเกมจับคู่คำศัพท์นะครับ สบายๆได้เลยนะฮะ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ผู้ใหญ่เล่นได้นะครับ เด็กเล่นดีนะครับ อันนี้แบบช่วยให้เด็กพูดภาษาอังกฤษเป็นเร็วมากๆมาหลายรุ่นแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็ um, what do you wanna eat for breakfast นะครับ เช้านี้จะกินอะไรนะครับข้าวเช้าอยากกินอะไรเห็นไหมนะครับแบบเออแล้วก็เล่นเป็น Candy Crush ได้ด้วยนึกออกป่ะแบบสามารถที่จะแบบเออสมมุติเราเห็นสีแดงเรียงกันอย่างเงี้ยเราอยากจะเรียงแดงใช่ไหมโอเคผมก็จะกดอ่ามานี้เรียงกันทาดา Not much. Do you want to kill some time? หาอะไรทำกันไหมทาดา I'm getting dressed. ฉันกำลังแต่งตัวอยู่นะอยู่ไหนวะโอเคอย่างนี้แล้วมันก็จะเรียงกันแล้วก็นะเป็นเหมือน Candy Crush เก็บเก็บแต้มสะสมได้เด็ดมากนะครับ โอเคครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ อยากเรียนอังกฤษแบบไม่ต้องแปลก็ English Munmun กับ Teacher สลาตันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ